ในรายละเอียดนะครับเพื่อจะเป็นโบนัสในการพัฒนาเครือข่ายของท่านแน่นอนข้อที่1ครับ รายได้อันที่1ก็คือโบนัสจากการแนะนำสปอนเซอร์โบนัสนะครับ คุณก็หมายถึงพวกเราที่นั่งกันอยู่นี่แหละครับนะครับ เริ่มแรกเราบอกเรารู้จักคนเยอะแยะเลยขอสัก2คนนะครับขอ2คนที่เรามุ่งหวังเราหวังดี แล้วเป็นคนที่สามารถคิดแบบเราก๊อปปี้คนที่เขาคิดแบบเราเอาคนที่ใช้สินค้าแล้วอยากจะกระหืนกระหายอยากจะทำธุรกิจแบบเรานะครับ2คนแรกเลยครับ เพราะว่า2คนแรกนี่มันมีความหมายคือถ้าคนแรกที่เราแนะนำมานะครับ เช่นใน A นะครับใน A อยากทำธุรกิจปั๊บเขาคิดเหมือนเราคืออะไรครับสมัครแล้วก็ซื้อสินค้า 1,000 คะแนนเหมือนเราครับสมมุติว่าใน A ซื้อสินค้า 1,000 คะแนนนะครับ นะท่านได้รับโบนัส200 บาทครับก็คือโบนัสจากการขยายธุรกิจนั้น 20% ของ 1,000 คะแนนก็คือ200 บาทท่านจะได้รับก็ต่อเมื่อใน A ซื้อสะสมจนครบ 1,000 คะแนนแล้วนะครับ200 บาทนี้จะเข้าบัญชีรับได้ในวันพฤหัสโบนัสคำนวณทุกวันแต่รับโบนัสทางบัญชีในวันพฤหัสนะครับแน่นอนครับใน B ครับใน B เช่นการคิดเหมือนกันเลยครับมาสมัคร100ซื้อสินค้าสะสมจนครบ 1,000 คะแนนหรืออาจจะตัดสินใจทำธุรกิจเลยซื้อ 1,000 คะแนนเลยทีเดียวนะครับท่านก็ได้รับโบนัส200 บาทเหมือนกันนะครับก็คือ 20% กันนะครับถ้าใน B ซื้อครบ 1,000 คะแนนแล้วแน่นอนครับสมมุติว่ายังไม่มีการแนะนำแต่เรายังขยันอยู่นะครับใน A ใน B ยังไม่ขยับเลยนะครับตามภาพใน A ใน B ยังไม่ได้ขยับไปทำธุรกิจแต่เราขยันเราก็แนะนำใน C มานะครับแต่เราเป็นคนแนะนำใน C เอาไปต่อให้ใน A ครับเพราะเราติดตัวเบื้องต้นได้แค่2คนก่อนยังติดตัวไม่ได้มากกว่านี้มากเอาแค่2คนก่อนครับเพราะฉะนั้นใน C ที่เราแนะนำมาเราไปต่อให้ใน A ครับใน C ครับตัดสินใจตู้มเปิด 6,000 คะแนน 6,000 คะแนนนี่เราเรียกว่าเปิดโมบายครับเดี๋ยวเราค่อยคุยในรายละเอียดนะถ้าท่านแนะนำคนมาเปิดโมบายท่านก็รับ 20% ของ 6,000 คะแนนครับเท่าไหร่ครับโบนัสเบื้องต้น 1,200 บาทครับท่านก็ได้รับการที่ท่านแนะนำใน C มานะครับ ส่วนอีกข้างหนึ่งครับท่านก็แนะนำใน D มา ใน D ปั๊บฟังเข้าใจหมดเลยก็เปิด4รหัสคือ VIP รหัสละ 1,000 คะแนนก็ 4,000 คะแนนครับถ้าท่านแนะนำ 4,000 คะแนน VIP ท่านก็ได้รับโบนัส 20% ของ 4,000 คะแนนก็คือ800 บาทนี่คือการแนะนำอย่างเดียวถ้าตามภาพที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับแสดงเห็นว่าเรายิ่งเจอคนเยอะๆเรายิ่งแนะนำคนเยอะๆยิ่งมีรายได้เยอะไหมครับเยอะเรายิ่งเจอคนมากยิ่งได้เงินเยอะไหมครับเพราะนั้นถ้าเรามีศักยภาพรู้จักคนเยอะนี่โบนัสในการขยายธุรกิจอย่างเดียวเลยนะครับข้อที่1เรามีสิทธิ์ได้ โบนัสจากการขยายงานเต็มไปหมดเลยและเราพอเรามีคนมากๆเราช่วยส่งเสริมให้ลูกทีมเรานะครับได้มีคะแนนได้มีรายได้ตามที่เราหามาด้วยเพราะต้องไปติดตัวลูกทีมเราก็ติดตัวได้แค่2คนก่อนนะครับนะ